ก็สำเนียง
พออยู่ดอกเด้
ฮะ
พออยู่
สวัสดีค่
ไปก่อน
พออยู่
ะ
พออยู่ติโอ้ยโอ้ยว่านะ
เอฟซีมีดโตตาแว่น
ครับผมเฮ็ดไว้เพื่อต่อละเส้นหนึ่ง <laughs> จังได๋ก็ขาดนิดนึงแล้ววะ
สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน
ผมไล่เบิ่ง
นี่ยายนงพามาเบิง
บักโจกเอาไว้นะที่ขูดรถ
มีดโต้ค่ะ
ซับรถขี้หินน้อยเล็กๆน้อยๆหินแดง
มีด มีดโต้ปลายตัดด้ามบ้อง
ซับได้เลย
ให้มันเจ้าของสูบเป็น
กับมีด
สูบแล้ว มันเที่ยนึงกับเกียร์เที่ยนึงจังซี่แหม
เอ่อ ตอก
บ่ได้เกียร์ง่ายเด้บัดนี้
ทรงหงเหิน
บ่ได้เกียร์ง่ายบัดนี้
โต้กับมีดตอกเนาะค่ะ
ย้ำบักจกถามนี่ไถรุ่น
มาเบิ่งอันแรกกันค่ะ
รุ่นน้อยรุ่นเก่าซั่นแม่นี่
ค่ะ นี่มีดตอกทรงหงเหินด้ามกันค่ะ มีดตอกทรงหงเหินด้ามกัน
ผมเสียบน้ำ
นี่
แล้วละสองอัน
สองจุดห้าคูณเจ็ดนิ้วสองจุดห้าคูณเจ็ดนิ้วราคาสามร้อยบาท
เอออะไรเก็บสีไปฟังนั่น อันนี้ลงน้ำไหลเดียว
สียังบ่
เอาสีมัน
สองจุดห้าคูณเจ็ด
พอ พอ
เออเดี๋ยวผมมาพ่อสงสัยอยู่นี่ผมสงสัยอยู่นี่
นิ้วราคาสามร้อยบาท
ยังอยู่
นี่ด้ามกันทำจากเหล็กแหนบ มีดตอกทรงหงเหิน
สำนึกสำนึกมาพ่อเลยบัดนี้เบิดเบิดไว้เบิดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเข้าเดียวเบิด
สวย มากๆกำลังเป็นที่นิยมเนาะค่ะนี่
นี่
น้อยๆ
ผมเหลือเบิ่งจังนึงคือจังสิพ่อเลย
นี่ค่ะ มากเบิ่งคมปันใบมีโกนละค่ะเบิ่ง สวยมากๆขัดขาวเต็มใบ ค่ะ ให้เบิ่งทุกทางเด้อค่ะ มาเบิ่งอันต่อมาค่ะ มีดโต้ปลายตัดด้ามบ้อง
อันนั้นแม่นเฮ็ดให้ไมโครไปเฮ็ดจังซี่ติเสียมซอกเพิ่นน่ะ
นี่ค่ะนี่เบิ่งหลังไอ้นี่ค่ะ
ครับมันยาวยาวกว่านี้
นี่นั่งนี่
เพิ่นให้ ว่าเอาช่วงนี้ให้มีหมองนี้นะคะ
จังซี่ดีใจแท้เนาะ
โอ้ย
หลังแบบนี้ค่ะมีดโต้
ติดนี่กันบ่ทันเซาเลย
อันนี้ สามคูณสิบหกนิ้วราคาสี่ร้อยบาท อันนี้สี่ร้อยบาทเด้อค่ะสิบหกนิ้วนี่
เอา หัวหน้าหัวหน้าเชื่อม
วัดจากปลายมีดสุดด้ามมีด
ฐานให้แน่ เชื่อมไว้ มือเพิ่น
วัดจากปลายมีดสุดด้ามมีด
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเดียวแล้วเลย
มีดโต้ปลายตัดทำจากเหล็กแหนบ
บ่ทันพอกันเท่าปานนี้ มันบ่ได้เฮ็ดประปาซั่นแหล้วบ่พอกัน
เบิ่งค่ะ
จังซี่บ่พอกันดอก
เบิ่งค่ะเบิ่งทุกที่
ผู้นึงเฮ็ดหลังคาผู้นึงขุดดิน
ทุกทางแล้วเนาะ ใส่เหมาะกับมือบอหนักบอเบา
ฮ้อนฮ้อน นี่ฮ้อนมันคนเย็นแล้วนี่
น้ำหนักพอดีพอดี สู้งาน สู้งานหนัก
โอ้ยนกพิราบนี่จังได๋เนาะ
ค่ะ
แต่ไม่เห็นหน้าจั่วนี่จังเอานี่
ลุยงานหนักได้เลยค่ะ
เอาไปอยู่ตัว
นี่เพิ่นบอกว่าบ่เอาหนักบ่เอานี่เอาพอดีพอดีได้ย่ายว่าซั่น
อืมนั่นน่ะจั่วแล้วนั่น นั่นน่ะ โอ้ยจังได๋มันอยู่ดีแฮง
นี่ค่ะพอดีพอดีเด้อย่ายอย่าเอาหนักนะ
อยู่ไสบัดนี้ อยู่
ยายน้องก็เลยจัดให้ค่ะ
อยู่ประเทศหลังหนึ่งจั่ว อยู่ เสริมสางหลังหนึ่งจั่ว จั่วจั่วบ่จั่วบ่หลายดอกจั่วมีหน้าเดียวนี่แหละมีหน้าเดียวนี่
ต่อมามาเบิง
แต่ว่า อยู่เสริมสางนั่น
มีดโต้ปลายตัดด้ามบ้องขนาด
ขนาดตัวดินเรายังเรายังได้เอาปืนยิงนกพิราบเนาะเราไปเคี่ยงกินแล้วบาน
เด็กลงมาอีกอันนี้
กัดนอกกัดหยังไปตัว
สิบสี่นิ้วสามคูณ
แต่ละมือนี่โป้ โป้
สามคูณสิบสี่นิ้วราคาสามร้อยบาทสิบสี่นิ้ววัดจากปลายมีดสุดด้ามมีด
เขาก็โคกไปจุด อะไรมัน นั่นนาทีคือบ่ตีงเพราะว่า
อันนี้สามร้อยบาทเด้อค่ะสิบสี่นิ้ว
โคตรดีเด้
นี่ก็ทำจากเหล็กแหนบคือกันค่ะนี่ มีดโต้ปลายตัดด้ามบ้อง นี่ค่ะเสียง การเหล็กแหนบนะเสียงกังวานเลยค่ะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง เบอร์นี้เบอร์ไลน์เด้อค่ะทักทายกับยายนงทางไลน์ก็ได้ โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง สามารถรับชมได้สองช่องทางค่ะทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายนงนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งสำนีก่อนสวัสดีค่ะ
ไปส่งบ้านไหน